สวัสดีค่ะ Nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้บื้ยคือหนาเป็นแจงๆว่ะ <laughs> บ่แจงจังไดเปิดไฟเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้แอมสิพามาแซ่บลูกชิ้นปลาระเบิดพี่น้องผักมาเป็นสิว่ามาเป็นสวนก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามันก็ได้มาแต่ผักที่หาซื้อได้ที่เมืองนอกมีพี่น้องแบบว่าต้องซื้อแพงนะอืมอยากได้โหระพาอยู่ก็มันมันเทิงบ่งามเทิงแพงบัดนี้กำละเกือบสี่บาทแต่ว่า <coughs> เอ่อมันบ่งามเอาไว้มันบ่งามอืมผักหยังกินไหมหรอเป็นคนบ่มักกินก้านผักมันม่วนต้นหอมพี่น้องอ๋อผักข่อยพังอันลูกชิ้นบ้านเฮาเนาะเขามีต้นหอมนำเด้พี่น้องให้แก้มร้านลูกชิ้นบ้านเฮาแหมคือหนอดเนาะอืมแค่รสอ่อนแซ่บอืมว่าอยากกินเม็ดไหมพี่น้องว่าจะเขาไปใส่ติง ไม่อยากกินเม็ดมัน <coughs> มันจะไปลงไข่ติง เบ้ยกินเม็ดบักซีด้ามาตลอดชีวิตเพื่อมสิมายานะตอนเนี้ย <laughs> ต้นหอมแบบนี้แซ่บ แอมหัวแล้วแบบนี้ สิซื้อเอาแต่แบบนี้ บ่ซื้อเอาต้นใหญ่ <coughs> คล้ายๆต้นหอมบ้านเฮาเลย บ่เบาบ่เบา <laughs> กินอย่างเดียว อันนี้สลัดฟักสลัดคอร์ดพี่น้อง กรอบ มันแซ่บ น้ำจิ้มเปรี้ยวไปนิด นิดเดียว มันกินไอ้ยาน้ำ <coughs> มีคนบอกว่าแอมกินยังก็ไม่แต่แสบแอมก็เลยกินไม่กินไอ้ยาน้ำ ลูกชิ้นศรีสะเกษพี่น้อง มีแต่หมองแสบๆขอบอกให้ ขึ้นหอบัต ข้าวหวาน เป็นแครอทอ่อนไอ้แครอทหน่อย อืม อารมณ์ดีเพราะมีความสุข <laughs> อันจะเลิกกับผัวไทยคนนั้นใดพี่น้อง ชีวิตนั้นมีแต่ความสุข บ่เคยหายบ่เคยห้อง มีแต่หัว ข้อยบอกให้ <coughs> อย่าไปพยายามทำตัวเป็นคนดี เพื่อให้ผู้ชายที่มันบ่ได้เห็นค่าให้แต่เฮาเลยพี่น้อง แต่เฮาทำตัวให้เจ้าของมันดี เพื่อที่จะเฮาสิเห็นค่าของเจ้าของ ว่าแต่เฮาสามารถที่สิย่างออกจากรักสามเศร้าเราสามคนได้พี่น้อง แต่ว่ากลัวแอมสิมาฮอดมื้อนี้ย่างออกมาได้ มันก็สดใสกล้ามให้เขาแหละพี่น้อง ศาสตร์ที่แล้วก็คือสิเคยเจ้าชู้กับเขา คิดจังซี่นะ มันจังออกจากเขายาก บ่ว่าสิเห็นความเจ้าชู้เขาหลายอย่าง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทน เพราะว่ารัก ใส่กรรมบ่ทันแล้ว ต่อกัน มันก็บ่ทันได้พ้นหากเจอรักผู้ชายที่บ่ดีพี่น้อง ฮ้องไห้ได้ ปาดน้ำตาให้เร็ว เช็ดน้ำตาให้เร็ว เช็ดแล้วล้างหน้า ล้างหน้าแล้วลงรองพื้น ปัดมัสคาร่า ปัดแก้ม ทาลิป ใส่ขนตาปลอม เขียนคิ้ว ออกไปหาผัวใหม่ ง่ายกว่าที่จะรอให้ผัวเปลี่ยนนิสัยนะคะ Nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามแอมเสมอมาค่ะ